สวัสดีค่ะพบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะสาธุ
ลูกมาเก็บตัวที่มันไปทางโน้นให้อาก่อนนะ ไล่มาตรงนี้นะเอาจากตรงโน้นไล่มา ลุกออกลุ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 กมายืนทางนี้
ก็สาเหตุของการต้องแปรรูปเนี่ยก็คือเราจะเก็บวัตถุดิบไว้เนื่องจากมันที่กู้มาจากแปลงแล้วเนี่ยครับมันมีอายุ ได้ไม่นานโดยเฉพาะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น้ำมันจมท่วมอยู่ ถ้าเรากู้มาภายใน5วันมันจะเสียหมดเลยเป็นขี้เหล้าหมดเลยนะครับเราก็เลยเร่งแปรรูปให้มันเป็นรูปแบบของแป้งนะครับอันนี้ก็จะเก็บไว้ได้ข้ามปีเลยอันนี้ก็คือจะมาลดความเสียหายไม่นั้นเนี่ยก็คือจะเสียหายทั้งหมด นะครับก็เลยต้องมีการแปรรูปส่วนแปรรูปยังไงก็คือเอามันมาทำความสะอาดปอกเปลือกแล้วก็สไลด์นะครับใช้ทั้งเครื่องหรือแม้แต่แรงงานคนช่วยกันขูดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปอบเพื่อไล่ความชื้นให้มันแห้ง พอแห้งเรียบร้อยเราก็จะรวบรวมทีเดียวแล้วเราก็จะรีไฟเป็นแป้งทีเดียวด้วยเครื่องจักรแบบอุตสาหกรรมทีเดียวเลยครับ
อบเนี่ยทราบว่าอบกี่ชนิดคะเนี่ย
มันที่เราทำมาทั้งหมดนี้ตอนนี้มีอยู่3สีเป็นมันญี่ปุ่นนะครับสีม่วงสีขาวสีส้ม นะครับก็ทำทั้ง3สีเลยครับ
ที่ว่าอบข้างบนนะคะ
ส่วนใหญ่ทำอะไรพวก
อบข้างบนกับอบเครื่อง
อบแดดเนี่ยก็คือ ค่อนข้างที่จะอบได้นิดหน่อยได้น้อยในวันที่แสงแดดดีจริงๆแล้วก็ไม่เสร็จนะครับยังไงก็ต้องพอตอนเย็นก็ต้องรวบรวมเอาไปอบไฟฟ้าต่ออีกเพราะว่าถ้าปล่อยให้มันเนี่ยมันอบไม่เสร็จ1วันแล้วข้ามคืนความชื้นที่เข้ากลางคืนจะขึ้นรา จะเสียหายจึงต้องอบให้มันเสร็จในรวบเดียวนะครับ หรือบางวันช่วงนี้มันฝนครึ้มเนี่ยเราต้องเข้าอบไฟฟ้าตลอดเลยตั้งแต่ตอนกลางวันเลยครับ ครับ
การที่เราเอามันมาแปรรูปเนี่ยมันมีข้อดียังไง
ข้อดีคืออันดับแรกคือเราจะเก็บได้นานขึ้น นะครับจากที่ว่าโดยระบบธรรมชาติ มันที่ยิ่งมันมีปัญหาเก็บได้แค่5วันเนี่ยนะฮะ พอแปรรูปแล้วเราเก็บได้เป็นปีอันนี้คือข้อดีของมันนะครับอย่างที่สองคือปริมาณการจัดเก็บ จะประหยัดก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บให้นานขึ้นด้วยยังเป็นหัวมันอยู่เนี่ยเราต้องไปแช่ตู้เย็น ซึ่งจะใช้ตู้เย็นขนาดใหญ่ใช้ไฟใช้อะไรก็คือจะสิ้นเปลืองสต็อกนานเท่าไหร่ก็สิ้นเปลืองเท่านั้น แต่ทีนี้ถ้าทำเป็นแป้งเนี่ยก็คือเราสามารถเก็บในอุณหภูมิห้องปกติโดยไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการเก็บ นะครับแล้วก็ปริมาณ จากมัน5ตันเนี่ยถ้าเราทำเป็นแป้งเราจะได้แป้ง1ตัน หมายถึงว่าเราจะยุบพื้นที่การเก็บขนาดใหญ่ นะครับเหลือเป็นพื้นที่เล็กลง นะฮะซึ่งในคุณภาพของมัน1ตันเนี่ยนะฮะที่เป็นแป้งมันแล้วเนี่ยพอเราเอามา โปรเซสเป็นอาหารเป็นขนมมันก็จะเทียบเท่ากับมัน5ตันเหมือนเดิมมันก็จะขยายขนาดออกมาเป็นเท่ากับ5ตันเหมือนเดิม นะครับ
แล้วกระบวนการที่มีคนมาช่วยเนี่ย ได้คนจากไหนมาช่วยครับ
อ๋อก็ มีตั้งแต่นักเรียนนะฮะนักเรียนในฐานงานของเรานะครับแล้วก็ได้ใน ผู้อายุยาวนะฮะญาติธรรมที่อยู่ในบวรของเรานะครับมาทั้งใน วันบวรแล้วก็วันที่ไม่ได้เป็นวันบวรก็ใครที่พอจะมาช่วยกันได้ก็จะมาช่วยกันในช่วงนี้นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเร่งผลิตให้มัน เสร็จให้เร็วที่สุดครับ
แล้วมันที่ได้มานี่ได้มาจากไหน
มันที่ได้มานี้เป็นมันที่ พวกเรานะฮะได้ปลูกกันมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีไล่มาซึ่งมันมีหลายรุ่นมาก และจากช่วงนี้ไปเนี่ยมันจะมีมันเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยเพราะว่าเราปลูกกันเป็นขอบเป็นขอบ นะพอรุ่นนี้หมดก็รุ่นใหม่ก็จะเตรียมทยอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ นะครับก็ค่าเฉลี่ยตั้งแต่หลังเดือน6มาเนี่ยเราจะมีมันเข้ามาค่อนข้างต่อเนื่องจนถึงช่วงน้ำมาเลยถึงช่วงนั้นเลยครับผม
แล้วมันที่เราแปรรูปเป็นแป้งเนี่ยแล้วแป้งที่เราแปรรูปออกมาเราจะไปทำอะไรบ้างครับ
แป้งที่เราแปรรูปออกมานะครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งนำออกไปจำหน่ายนะฮะอยู่บนบ้านลาดเมืองเรือช็อปนะฮะก็จะเป็นขายออนไลน์ นะครับซึ่งเป็นแป้งธรรมชาติที่เป็นเกษตรอินทรีย์ที่ว่าไม่มีกระบวนการ เอาไป สกัดเอาไฟเบอร์ออกหรือว่าไปละลายน้ำอะไรก็จะเป็นเต็มฟอร์มนะฮะก็จะเป็นแป้งมันที่ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีขายในทั่วๆไปในสายคนสุขภาพเนี่ยเขาก็จะมีความต้องการในท้องตลาดอยู่ เราก็เลยทำตรงนี้ไปตอบโจทย์ทางการตลาดครับส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ใช้ ในส่วนของบ้านลาดเมืองเรือเองนะครับอาจจะไว้ใช้ทำขนมหรืออะไรพวกนี้ครับ ช่องทางนะครับที่จะสามารถที่จะ สั่งซื้อได้ก็จะมีทางบ้านราชเมืองเรือช็อปนะฮะเราสามารถพิมพ์ลงไปใน Google ก็ได้นะครับใน Google ก็จะมี search ขึ้นมาซึ่งเขียนว่าบ้านราชเมืองเรือช็อปนะครับหรือว่าจะเป็น LINE ก็ได้จะมีทั้งเพจและทั้ง LINE สามารถพิมพ์ชื่อนี้ได้นะครับก็จะเจอเข้าไปในระบบการซื้อได้เลยครับ
ก็มีเท่านี้ครับ
เอ้า อ่ะนี่แหละองค์ประกอบของมัน มาละ เราจะใช้แบบอินเดียเลยนะ ปูทางแบบนี้เลย รู้ตามหมอพูดแหละ เม็ดทับทิมนั่นแหละ มันจะให้ความเปรี้ยว เม็ดอันนี้ แต่ว่ามันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เอามะนาวแทนก็ได้พูดถึง ใช้มะนาวแทนได้ อันนี้คือ เครื่องไอสมุนไพรที่แม่หมักไว้
ผัดให้มันหอมก่อน เพิ่มความหอมไปไม่ต้องเยอะเพราะกลิ่นอันนี้มันก็เยอะอยู่แล้ว ตอนนี้แม่จะใส่นี่ ของอร่อยมันอยู่ตรงนี้ ขมิ้น ถ้าไฟมันแรงแล้วก็เบาลง ตอนแรกค่ะไฟแรงให้มันสลบ โอเค แม่บอกว่า สำหรับอาหารต้องใช้ความ เพียรความพยายาม เพราะอาหารก็คือปัจจัยสี่อันนึงที่ครอบครัวต้องมีต้องกินเนาะ เราได้อยู่ร่วมกันพี่น้องพ่อแม่ ลูกหลานเหลน ความสุขที่สุดก็คืออาหารอาหารไม่ต้องดีแค่ไหนก็ช่างแต่ถ้า เรามีอยู่มีกินร่วมกันทำร่วมกันกินด้วยกันก็คือความสุขที่สุดของชีวิตอ่ะ ได้กินข้าวพร้อมกันได้ร่วมวงกัน ด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ เป็นอะไรที่ในครอบครัวที่มันสุขอ่ะเนาะแม่ว่าสุขที่สุดอ่ะ การได้กินอาหารอยู่ร่วมกัน แล้ว ทุกคนทำอาหารก็ต้องการให้มันประณีตอ่ะให้มันออกมาดีที่สุดอ่ะ เพื่ออะไรเพื่อคนในครอบครัวจะได้มีความสุข จะได้มีความสุขในการกิน อาหารร่วมกันอาหารมีชีวิต ที่ดีอ่ะ ทุกคน ได้กินอาหารดีๆ จะไปบอกว่า อาหารอะไรก็ได้กินมีอะไรก็กินอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแหละมีอะไรก็กิน <laughs> มันไม่มีเนาะ เจอมันก็ต้องกินมันเจอเผือกก็ต้องกินเผือกแหละถ้ามันไม่มีแต่ถ้ามันมี มันก็ควรจะเป็นรูปแบบเป็น ได้ช่วยเหลือตัวเองเป็นเบื้องต้นครอบครัวเป็นเบื้องต้นแล้ว การต่อไปเมื่อ อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเราตกไปอยู่ที่ไหนเราก็ได้ช่วยคนอื่นเนาะ หมอก็ทำอาหารกินไม่ได้บางคน พระก็ทำอาหารไม่ได้เราก็ต้องทำ แต่ว่าเราก็ต้องทำให้ เป็นประโยชน์นะ ให้พระให้ผู้มีศีลท่านได้ ฉันได้ไอ้นี่เราก็ถือว่าต่อยอดดูแลร่างกายท่าน สืบทอดต่อยอดมีโอกาสได้ทำรับใช้ก็ถือว่า เป็นความปิตินะคะเป็นความปิติเป็นความพอใจที่ว่าได้ทำแล้ว ได้ช่วยแล้วได้ทำแล้ว เกิดเป็นชีวิตมาคิดว่าอย่างนั้น ก็โอเค บางครั้งรูปแบบของอาหารเนี่ยมันอาจจะ มากเกินหรืออะไรเกินแล้วแต่ใครจะคิดอะนะ แต่มันก็อยู่ที่โอกาสอะว่ามันสมควรเป็นได้ขนาดไหนอะไรยังไง ถ้าอาหารอย่างที่แม่ทำเนี่ยมันก็ขึ้นภัตตาคารได้แล้วก็เป็น VIP ได้อันเนี้ยนะ ที่เขายอมรับกันเขากินกัน เอาต้อนรับแขก เนี่ยเป็นอาหารแขก แต่พวกเราถ้าไม่ชอบก็โอ๊ยสู้แจ่วไม่ได้ <laughs> แต่ว่าอันนั้นก็แล้วแต่จะคิดนะ กินแจ่วดีกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ความเคยชินของใครอะไม่ว่าแต่ รูปแบบกับเหตุการณ์ต่างๆซึ่งต้องใช้อาหารเป็นการต้อนรับผลงานของเขาอะไรของเขาพวกนี้มันก็ ดีอะ อาหารต้อนรับแขก แขกมาต้องได้กินอาหารดี แขกก็จะประทับใจ <laughs> งานอะไรที่จะคุยกันมันก็สำเร็จได้เพราะอาหาร แต่ถ้ากินมากไปก็เป็นโทษอีกแล้วเนาะ อันนี้ก็พอ เนาะแล้วมัน
อันนี้มันเป็นมันพันสำปะหลังมันพันพิรุณสองค่ะท่าน คุณสมบัติของพิรุณสองก็คือเป็นได้ทั้งแป้งและก็เอาไปกินได้เหมือนมัน5 นาทีเพราะว่ามันมีส่วนผสมระหว่างห้วยบง60กับมัน5 นาที มันสามารถอยู่ในสภาพพืชไร่ได้
เหมือนมัน5 นาที
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นมัน5 นาทีเนี่ยมันจะต้องอาศัยน้ำมันถึงจะหัวโตแต่ตอนนี้มันอยู่ในสภาพ
อืม
พืชไร่ได้สภาพน้ำฝนตามธรรมชาติได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยมาอนุรักษ์ไว้เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายไปเป็นที่ต้องการของ อาชัย
ตลาดแต่ใช้ไปทำแป้ง
อาชัยไปทำแป้งค่ะ
เออ
เป็นที่ต้องการของอาชัยมาก
เออต้องการของอาชัย
ค่ะ
วัตถุดิบของอาชัย
ใช่ใช่ค่ะก็คือวัตถุดิบนี้ก็คือ
ทำแป้ง
จะผลิตไว้ให้อาชัยส่วนหนึ่งหลังจากที่เหลือจากที่เราเอาไป
แป้งทำ
ทำอาหารไปอะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลย สิกมาก็เลยปรึกษาว่าเราน่าจะมาเอาได้แล้วซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาตอนที่มันยังเด็กอยู่เนี่ยมันจะเอาง่ายได้เร็วแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันขึ้นอีกเนี่ยมันก็จะขึ้นปะปลายซึ่งเรามาเก็บรายละเอียดตามหลังเนี่ยมันก็จะง่ายเพราะว่าเราเอารอบแรกไปแล้ววิธีการถากนะคะถากให้มันชิดโคนเลยแต่ไม่ใช่ว่าขุดนะคะ
เออพอดีพอดี อืม อืม
ไม่ใช่ว่าขุดออกถากให้แค่ ให้เอา รากมันออกด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เอารากมันออกเนี่ยมันก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะคะวิธีการก็
อืม ขึ้นมา
เราจะเข้ากันสองด้าน หนึ่งคนต่อสองร่องนะคะแต่ว่าเป็นด้านข้างของร่องซ้ายกับขวาเนาะวิธีการถากเราก็ถาก
เข้า
ให้มันลงแบบนี้ค่ะบางๆ
อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำลายคู
ลาก
เราเอารากมันออกนะคะท่านแต่ว่าเราไม่ขุดเพราะว่าถ้าขุดเนี่ยคูเราก็จะพังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
น้องตี้คะแล้วเป็น
พอจะเข้าใจไหมคะ
อ่า
พวกที่ถอนนะคะ พวกที่ถอนเนี่ยค่ะ
ถอนก็ถอน
ดึงแล้วไว้ข้างๆดึงแล้วไว้ข้าง
ได้เลยค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ดึงไว้
รอบรอบรอบ
ร่องเลย
ๆ
รอบรอบต้นนะ
ค่ะ
อืม
ดี จะได้ถางง่าย
ค่ะ
อืม
เอาเลยนะคะ
ค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
อ้าวปฏิบัติเลย อ้าวจองที่เลยจองร่องเลยใคร ใคร
สัมปทานเลยค่ะ
เอาเลย
หมุนซ้ายขวาใช่ไหมตี้
ร่องไหนนี่
เลิกกินอาหารอร่อยแล้วก็จะเลิกอุปทานตรงนี้ได้เร็ว
หนูก็กำลังฝึกอยู่ค่ะ
เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไปด้วยกัน
ใช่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 ค่ะ
มันไปด้วยกัน เพราะว่าเรายึดอะไรไว้ ก็เหมือนกับที่เรายึดอุปทานเรื่องผีไว้นะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
และสักวันหนึ่งพอเราเบาจากเรื่องอุปทานเรื่องอาหาร เรื่องผีก็จะเบา
ใช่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 ค่ะ
สู้ต่อไป
ขอบคุณค่ะ
จุดหมายไม่ไกลเกิน
<laughs>
หญิงสี่ชายสี่นะ
มีห้าค่ะ
ห้าเลย
หัวหน้า
มีห้าชายหก
มาแค่สี่สี่
กราบนมัส
การครับ เจริญธรรม สิกมาศ คุณนาคพวกเราทุกๆคน เป็นยังไงบ้าง อาตมาเคยปลูกมันโอ้ได้หญ้าเอาหญ้าเนี่ยเป็น เรียกว่า50 ไร่ขึ้นน่ะ ปลูกมันคนอีสานเนี่ยปลูกมันก่อนน่ะ ไม่มีอย่างอื่นน่ะคนอีสานเนี่ย ปลูกมัน ทำมันตลอดตั้งแต่เด็กจน นู่นน่ะ จนจะได้เข้ากรุงเทพ แต่ว่า ปลูกมันตลอด สนุกนะ ยิ่งตอนเป็นนักเรียนเนี่ยไป อีสานเขาเรียกว่าไปหามันไปสาวมัน ไปหารายได้พิเศษ หารายได้พิเศษเนี่ย ได้รถจักรยานคันหนึ่งกระสอบ ปุ๋ย ก็ไปแล้วใครเคยบ้างคนอีสานใครอีสาน
ไปหาตามสวนคนอื่น
เดี๋ยวนี้ไม่มีล็อกไอ้ที่ไปขุดมันเนี่ย วันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละไป ถือว่ามีความก็ดีเนาะพวกเรามารวมแรงกัน มัน พิรุณสองนะพิรุณ มันขายมัน5 นาที มัน5 นาทีนี่เอามาหมกเนี่ย โอ้สุดยอด ใครเคยหมกมันเด็กๆ เคยหมกแต่มันเทศโอ้หมกมันอันนี้ไม่เคย
หาตัวเองครับ
เอ้าโอ้ อุปสรรคสับจอบ
เที่ยวอ่ะ
นานๆ
เข้าขาเหรอ
โอ้เบิดปีอาตี้ว่าหมดปี
ครับก็ตอนแรกทำไปก็มีแบบ ไม่ได้อะไรไปมากก็หลังๆก็มีแบบ แบ่งๆครึ่งกันสุดท้ายก็มารวมกันอยู่ดีครับ
ดีแล้วเพื่อนกัน
ก็ตอนสุดท้ายที่มารวมมันรู้สึกว่ามันจะไวกว่า
ทำคนเดียว
3 นาทีต่อแปลงครับ
โอ้นั่นเลยนะจับเวลาเลยนะ
3 นาทีเองเหรอ
แล้ว3 นาทีสุดท้ายงานสิกมาศลุยเลยนะ
3 นาทีสุดท้าย
เอาแรงเอา
มันอบอ้าวเนาะ สาธุ จริงนะทุกคนนะถ้า จิตยินดี ตัวยินดีเป็นประธานนะตัวยินดี เป็นจุดหรือว่าพลังชีวิต จะมามีที่แรกว่าจะไป ดูที่ที่เขาจะถมที่เมื่อเช้าเนี่ย เห็นประกาศเอ้ามีชื่อเรา <laughs> ต้องมา ไม่มาไม่ได้
ไม่มาไม่ได้นะท่านไม่มีสมณะนะคะ
สร้างจิต สร้างจิตตัวเนี้ยจิตยินดีมันก็มีพลังนะ มันทำอะไรไม่ได้ก็นี่แหละดูพวกเราทำ ก็ถือว่า ดีเนาะ สร้างจิตยินดีเหมือนเธอว่าเนี่ย อ้าวสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ
อ้าว อาติ
กราบนมัสการท่านสมณะท่านสุขมาศเจริญธรรมผู้ใหญ่แล้วก็เด็กๆน้อยๆทุกคนค่ะ
น้อยๆเลยนะเนี่ยนี่เด็กน้อยๆใครเด็กน้อยนี่ตัวเดียวเนี่ยนะ
คืออยู่กับเขามาตั้งแต่เขาเป็นเด็กเตรียมอะค่ะท่านเราก็จะมีความรู้สึกว่าเขายังเป็นเด็กน้อยในสายตาเราเสมอเนาะไม่ว่าเขาจะโตไปแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ คือก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านสมณะท่านสุขมาศแล้วก็บิ๊กบอสหลอดนะคะก็ผู้ใหญ่ทุกคนรวมทั้งเด็กๆนะคะ พ่อนาคด้วยที่ขับรถพามาเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันโตไปกว่านี้เนี่ยมันต้องใช้เวลา เป็นสองเป็นสาม
นี่เนี่ยดอกหญ้าที่เรานั่นน่ะเนี่ยมันจะออกดอกเนี่ย
ค่ะ
สีขาวๆเนี่ยที่เรา เอาออกกัน
ใช่ใช่ค่ะ ด้วยว่ามันโตพอต้นมันโตเนี่ยรากมันก็จะหยั่งลึก เวลาที่เรามาถากเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาและใช่ค่ะเพราะว่ามันก็จะมีแปลงมันอีกหลายแปลง 3-4 แปลงที่ปลูกไว้อะไรเงี้ยค่ะ คือสำหรับใจหนูก็ยินดีทุกครั้งที่ได้ทำงานนะคะเพราะว่า หนูเห็นสาระในสิ่งที่ทำแล้วก็ไม่เพิกเฉยต่อกุศลแม้เล็กแม้น้อยค่ะท่านเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ไหนเราเอาชีวิตของพี่บีมาเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยค่ะท่านเราก็เลยมีความรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราได้ทำเนี่ย หนึ่งเราได้สั่งสมประสบการณ์สองเราได้สั่งสมกุศลของเราและที่สำคัญเนี่ยเราได้ สั่งสม ตัวบุญที่เราจะต้องกำจัดกิเลสออกไปด้วยในระหว่างที่เราทำงานอะไรเงี้ยค่ะบางทีใจเรามันก็ไปอยู่กับอดีตมั่งอยู่กับปัจจุบันมั่งมันไม่เคยที่จะมาอยู่กับหน้างานของเราอะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยเอาเรียนรู้ไปนะคะชาตินี้หมดได้แล้วก็โอ้โหแต่เราหมดมาเยอะแล้วนะ เหลืออีกที่มันยังไม่หมดก็คือข้างในเราที่มันคนมองไม่เห็นน่ะ รูปเนี่ยสิมาโชคดีที่ได้รูปเป็นสิกขามาแล้วแต่ภายในเราต้องทำเองไม่มีใครมาช่วยเราได้แต่หมู่กลุ่มเนี่ย ทำให้เราเนี่ยมีพลัง ในการทำงานนะแต่ส่วนกิเลสของใครของมันต้องตัดเองจริงไหมตามพร
ต้องถอนเหมือนถอนหญ้า <laughs> เลยต้องถอน
กราบขอบพระคุณครับ
กับผู้ใหญ่
น่าใช้ถอยไหมรถใช้ถอยไหมใช้ถอย
ถอยออกเลย
ถอย
ขอบพระคุณครับ
ไป